อ้าวเจ้าภูเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลยวันนี้นะครับเราจะมาเลี้ยงเจ้าภูแบบจริงจังนะฮะเหมือนที่เราเคยเลี้ยงฟลอปป้านี่คือเลี้ยงเอเลี่ยนนะครับเขาเรียกเจ้าภูว่าเป็นเอเลี่ยนเจ้าภูน่ารักขนาดนี้เป็นเอเลี่ยนได้ยังไงเจ้าภูอายุ0 ขวบโอ้ทำไมหิวเร็วจังเราสามารถคลิกเขาได้ แล้วเขาจะให้เงินเรามา ให้เงินเหมือนฟลอปป้าครับ เราสามารถขอเงินจากเจ้าภูได้ คลิกแล้วก็เก็บเงินมา เราสามารถกดเพื่อเพิ่มความสุขให้เขาได้ฮะเป็นการเลี้ยงเป็นการโอเจ้าภูนะโอภูก็เหมือนสัตว์เลี้ยงนะฮะเราต้องให้ความรักให้การดูแลอย่างดี เขาถึงจะมีความสุขโอนะโอนะโอนะเหนื่อยไหมให้เงินเนี่ยไปเอาเงินมาจากไหนเหรอหยิบเงินมาจากเจ้าของบ้านหรือเปล่า ได้เงินมา50 บาท เราโอ้มีประตูหนูด้วย อันนี้คืออ๋อชีสวางไว้ หนูจะให้เงินเรา เก็บอึ อุจจาระของน้องภูได้50 บาท เก็บอึได้เงินดีมากเลย อันนี้อาหารเอาจากไหนอะ มันต้องมีอันนี้ใช่ไหมแล็ปท็อป มันต้องมีเครื่องที่ให้ซื้อของ นี่ไงนี่คืออาหารลาซานญ่านะครับแล้วก็ชีสอันนี้คือใครเนี่ย Pro Alien Painting อ๋อเป็นรูป <laughs> เป็นรูปภาพ เทลาซานญ่าให้กินแล้วก็ชีสภูหิวนะฮะอาบน้ำที่ไหนภู โอ้นะโอ้นะไม่เบื่อนะไม่เบื่อนะแต่ปัญหาคือไม่ยอมไปกินข้าวหรือต้องร้อยหิวเองโอ้นี่ไงหนูเอาเงินมาให้ โอ้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก เป็นหนูที่ดีจริงๆอาบน้ำตรงไหนอะ Feed me ก็ไปกินสิให้อาหารแล้วเนี่ย Feed me ก็นี่ไงให้อาหารแล้วทำไมไม่กินล่ะ ให้อาหารแล้วทำไมไม่กินหรือว่า เอ๊ะอ๋อตรงนี้แล้วนี่คืออะไร <laughs> ลาซานญ่ามามันมี2 อัน อันนี้ ท้องร้องไปหมดแล้วให้แล้วนี่ไงกินซะ โอ้โหเกือบไปอาบน้ำที่ไหนอะแล้วอันนี้ให้ใครเนี่ยบนโต๊ะ มันมีที่เก้าอี้อันหนึ่งบนโต๊ะอันหนึ่งอ๋อให้คูณ3เงินฮะเป็นไมค์เอาไว้ร้องเพลง อยู่ไหน <laughs> เจ้าภูร้องเพลงเฮ้ยสกปรกมากแล้วเนี่ยตอนนี้ เรื่องความสะอาดก็จำเป็นนะแล้วล้างตัวยังไงภู ที่อาบน้ำอ๋อนี่ไง500 500ครับอ๋อยืมได้เหรอยืมเงินได้250อ๋อไม่ใช่ยืมอันนี้คือค่าเช่าบ้าน <laughs> เอาเงินทั้งหมดไปจ่ายค่าเช่าบ้านเรียบร้อยแล้วภูไปนอนไปไปนอนไปหิวแล้วใช่ไหมไปกินข้าวกินข้าวก่อน ภูขอตังค์ด่วนเลยขอตังค์ด่วนเลยWhat ฮะ เจ้าหนูไม่ชอบเอเลี่ยนร้องเพลง <laughs> เขาบอกให้เราปิดประตูก่อนคือประตูนี้ใช่ไหม อะไรเนี่ย มีอย่างนี้ด้วยเมื่อกี้ก็ร้องเพลงอยู่ดีๆนะรอบแรกไม่เห็นเป็นไรเลย โอนะโอนะโอนะโอโอโออย่าไปไหนเลยอยู่นิ่งๆได้ไหมจะได้คลิกได้ง่ายๆซื้ออาหารก่อนครับ อาหารมาให้ภู เทถาดนี้ที่อยู่บนพื้น ไม่เข้าใจ ทำไมทำสองอันใกล้กัน อ่ะอันไหนคือประตูบ้านอ่ะประตูบ้านหนูอ๋ออันนี้แต่เราจะไม่สามารถให้อาหารหนูได้เลย250ถ้าอย่างนั้นคือซื้อไม้แล้วก็ซื้ออันนี้ด้วย ถึงจะปลอดภัยฮะโอเคอันนี้ Alien Painting เพิ่มเงินมาอีกหนึ่งอ่ะคือพวกของตกแต่งจะให้เงินเพิ่มขึ้น อุ๊ปส์อุ๊ปส์อุ๊ปส์อะไรเริ่มสกปรกแล้วฮะต้องรีบครับเดี๋ยวต้องอาบน้ำแล้วก็ ต้องจ่ายค่าเช่า เราต้องซื้อไมค์ก่อนแล้วก็ปิดประตูบ้านหนู แต่จะให้อาหารหนูไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องการ ภูอย่าเพิ่งร้องเพลงนะภูแป๊บหนึ่ง ภูรอแป๊บหนึ่ง ซื้อประตูบ้านหนูคืออันนี้เรียบร้อย ใช่ไหมปิดแล้วนี่ไง โอเคทีนี้ก็สบายใจได้แต่จะมีอย่างอื่นอีกไหมแพนบวก1เงินโอเคครับ ต้นไม้บวก1เงิน ได้9แล้วตอนนี้ทำไมนายหน้าเบื่ออย่างนี้มีนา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 มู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  จ่ายค่าเช่าก่อนแป๊บหนึ่ง250อ๋อมีเวลาฮะ4วันนับถอยหลัง ต้องดูดีๆต้องรีบซื้อที่อาบน้ำแล้วที่อาบน้ำอยู่ตรงนี้500โอเคครับ ได้เงิน200ทุกครั้งที่อาบน้ำ อาบเองใช่ไหมไม่ต้องพามา ดีมาก อันนี้คือที่กินอาหารอันนี้คือเตียงโอเคครับซื้อไปเรื่อยๆฮะ ได้600เลยเหรอโอ้ shiny มี shiny ด้วยไม่ใช่ความสะอาดเหรออันนี้ คืออะไรอ่ะ น่าจะหลับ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 โอเคน่าจะหลับน่าจะหลับมากกว่าซื้ออันนี้รูปภาพรูปภาพ Dance Pad PC ตังค์ไม่พอแล้ว โอเคอีกแล้วไปนอนซะฟอป้าเอ้ยภู <laughs> ไปนอนเถอะขอร้องละ แถบจะหมดแล้วเนี่ยเห็นท่าเต้นเมื่อกี้ไหมเห็นครับแต่ช่วยไปนอนก่อนได้ไหม ไปนอนซะ ขึ้นไปนอนขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนสินี่คือเดือนหนึ่งมี4วันฮะ <laughs> เดือนหนึ่งมี4วันภูไม่ยอมนอน เอาอาหารมีอยู่เอาเงินมาก่อนไม่รู้แหละภู ขอเงินเยอะๆนะมีอะไรอีก 1,300 sandbox ฮะ ต่อไปเป็น maid ครับ หลักหลายพันหลักหมื่นนะฮะแล้วก็มีกุญแจด้วย แล้วก็ออกไปข้างนอก touch glass ได้ ค่าเช่ายังไม่เก็บ ซื้ออันนี้มา maid ภู maid ภูอยู่ไหนนี่ไง maid โอ้โห maid ภู <laughs> น่ารักเชียวมาเก็บอึให้โอ้ขอบคุณมาก ช่วยได้เยอะเลย maid shiny อ๋อ shiny หมายถึงว่าสะอาดนึกว่าถุง drop มาเป็น shiny เมื่อกี้ไม่ใช่ วันนี้จ่ายค่าเช่าใช่ไหมใช่ใช่ใช่ ขึ้นต้นเดือนใหม่แล้วฮะเดือนนี้มี3วันนะครับแล้วมี maid alien maid better alien maid จ่ายค่าเช่าให้ฮะกลัวเราลืมครับมีอะไรอีกบ้าง10,000แล้วจะหมดแล้วเนี่ยแป๊บเดียว Meep Companion อันนี้คือ drop เงินบวก1ด้วย auto click อ๋อ auto click ให้ 15,000แป๊บหนึ่งขออีก 5,000 15,000มาเจ้าตัวนี้ Meep Companion เป็น auto click ให้ด้วย โอ้นี่ไงเงินมาเรื่อยๆ เจ้าตัวนี้นี่เอง คอยช่วยคลิกให้แล้วตัวเขาคลิกไม่ได้ อันนี้10,000ช่วยเก็บเงินให้เหมือนกัน อ๋อเป็นการเก็บเงินอันนี้หรือเปล่าที่เราคลิกไป ใช่ไหมคือเราไม่ต้องเหยียบเขาเก็บให้ อยู่ไหนอะอยู่นี่เขาเดินมาเก็บให้ โอเคครับใช่ใช่ใช่จะหมดแล้วฮะเหลืออีกแค่ 2-3 อย่างครับมีประตูหน้าบ้านชั้น2ประตูหน้าบ้านก็เปิดได้แล้วนะประตูหน้าบ้านออกสำรวจข้างนอกได้อ๋อนี่ไง ออกไปได้แล้วมีร้านไอเทมด้วย วัด มีอะไรขายบ้าง มีขวาน <laughs> เอาไว้สู้หรือว่า <laughs> เอาไว้สู้หรือว่าอะไรมันต้องมีคนบุกมาแน่เลยครับเหมือนฟลอปป้า เราต้องคอยปกป้องฟลอปป้าอันนี้ปกป้องภู ด้วยขวานไม่ปิดประตูหน้าบ้านหน่อยเหรอ เปิดแล้วมันก็ปิดได้นะ ทำไมต้องเปิดทิ้งไว้ด้วย ขอ 80,000 หน่อยภู อาบน้ำซะดีมาก เล่นมาทั้งวันแล้วสกปรก อาบนานๆหน่อยก็ได้นะ จะได้อยู่นิ่งๆ1 ขวบกับอีก1 เดือนตอนนี้ เราเลี้ยงเขามา1 ปีแล้วนะครับ เวลาผ่านไปไวมาก 81,000 ซื้ออันนี้เลย Touch Glass อยู่ตรงไหน อ๋อหลังบ้าน เป็นประตูหลังบ้านนี่เอง แล้วโอ้โห <laughs> ยังไม่จบ ยังมีอีกโอ้มาแล้วมาแล้วมีคนบุก ไหน ใครบุก อยู่ไหนใครบุกมา อ๋อนี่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 เดี๋ยวเดี๋ยวมาผิดเรื่องหรือเปล่ามากี่คนมากี่คน หมดยัง หมดหรือยัง มีแต่เสียงเพลงแล้วอยู่ไหนละตัวอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ยังไม่หมดอันนี้ speaker เมื่อกี้คาเมล่า ต่อไปทีวีแน่เลย อยู่ข้างนอกตรงนู้นเลย โอ้โหมาเพียบ เขาไม่ยอมขยับ โอ้โหเต็มไปหมดเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฮะ หมดแล้วโอเค ดีนะที่ maid คอยช่วยเลี้ยงให้ อ้าว เดี๋ยวสิ เกมเป็นอะไรไปครับ ซื้อได้ยังซื้อได้ยัง นี่ไง ไม่ได้ฮะเกมบั๊กครับ เกมค้าง เกมบั๊กครับเรียบร้อยฮะได้แค่นี้ โอเคเจ้าภู มีเงินก็ทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ เกมค้างซะงั้น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ